สวัสดีครับ พบกับผมเชฟตุรกีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาทำแกงฟักใส่หมูนะครับ เติมกะทิลงไปเลยนะครับ จากนั้นครับเคี่ยวกะทิให้แตกมันครับ พอกะทิแตกมันหอมแล้วครับ ตามด้วยพริกแกงใต้เลยนะครับ ยีๆให้พริกแกงใต้นะครับ ละเอียดเลยนะครับ พอละเอียดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเรานำหมูที่เราเตรียมไว้มาใส่เลยนะครับ คลุกเคล้าหมูให้เข้ากับพริกแกงให้ดีเลยนะครับ จากนั้นนะครับเติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อเราจะนำฟักมาใส่นะครับ เติมฟักลงไปเลยนะครับ เราจะให้น้ำนะครับ มันท่วมฟักนะครับ เพราะว่าฟักสุกยากหน่อย เติมไปเลยนะครับ จากนั้นก็ เคี่ยๆนะครับ ให้ฟักจมน้ำนะครับ จากนั้นนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รสดีอีกนิดหน่อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นนะครับตบท้ายด้วยใบยี่หร่านะครับ เพิ่มความหอมและความเผ็ดร้อนนะครับ พริกแกงใต้ก็จะมีความเผ็ดของเขาอยู่แล้วนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ เมนูนี้เผ็ดชุ่มคอแน่นอนนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ